พี่น้องหลายคนนะครับอาจสิสงสัยเออ ว่าอ่าฝนตกแล้วสามารถใส่ปุ๋ยเลยได้บ่นะครับเออมาหาคำตอบในคลิปนี้นำกันก่อนอื่นนะครับฝากพี่น้องกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่นนะพี่น้องเด้อ เออ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับพบพอกันในช่วงบรรยากาศยามเช้านะครับอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่านะครับ เออช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องเอออยากจะใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับเอออยากจะใส่บ่แห้งแล้วถาบ่เฮงแล้วโดนแล้วนะครับ เออสามมื้อที่แล้วฝนตก เออเมื่อก่อนก็ตกน้อยหนึ่งช่วงกลางคืนประมาณเที่ยงคืนนี่แหละพี่น้องนะครับตกสองมื้อ เออ เมื่อก่อนนะครับผมก็ได้ลงคลิปเนาะมื้อนั้น อ่าอาจจะสั่นจักหน่อยนะครับบางคนบอกว่าเออสั่นก็ดีคือกันนะครับมันจบจบไว เออแต่ว่าจบไวก็บ่ดีเด้ถ้าเกิดว่าพี่น้องเมืองแล้วบ่เข้าใจนะครับสิมักอยากถามนะครับหลายคนก็โทรมาถามเอากับว่าเป็นหยังนะครับก็ให้คำตอบสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า ฝนตกแล้วนะครับหลังจากฝนตกนี่สามารถใส่ปุ๋ยเลยได้บ่นะครับเออจักมื้อจังสิใส่ได้ เออพี่น้องหลายคนอยากถามตรงนี้เข้ามานะครับ ขอตอบนะครับ อย่าฝ่าวใส่เอ้าเป็นหยังคืออย่าฝ่าวใส่ทั้งที่ว่าอาเจ้าบอกว่าถ้าให้ดินมันซุ่มถ้าให้ดินมันเปียกค่อยใส่ปุ๋ยเออถ้าเกิดว่ามีฝนอ่าพรอ่อนนะครับพรลิ้นสามารถหว่านปุ๋ยเลยได้ อย่าฝ่าวครับอย่าฝ่าวอย่าฝ่าวใส่เด็ดขาด เป็นหยังคือว่าอย่าฝ่าวใส่ กรณีหนึ่งก็คือฝนตกแห้งเกินไปพี่น้อง ถ้าเกิดว่าฝนตกแห้งเกินไปนะครับต้นอาจจะคร่อนต้นอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาหรืออาจจะเซล้มได้ นะครับ อ่ามันสำปะหลังเกิดความเครียดขึ้นมาได้นะครับเมื่อมันสำปะหลังเกิดความเครียด ใบพืชอาจจะเหี่ยวแห้งหรือว่าอาจจะฉีกขาดเกิดจากร่มแห้งเกิดจากฝนตกหนัก เขาเครียดครับ แนะนำว่าอย่าฝ่าใส่เฮ็ดให้เขาฟื้นโตเฮ็ดให้เขาใบเขียว คือแนวนี้เนี่ย จักมือบาดนี่ให้เขาฟื้นโต หนึ่งถึงสามมือ หรือว่า อ่ามือถัดไปใส่เลยก็ได้นะครับถ้าเขาขึ้นแนวนี้นะครับสังเกตแนวนี้เลยใบมันสำปะหลังเริ่มเขียวขึ้น พี่น้องไปหาปุ๋ยมาใส่บัดนี้ ใส่สูตรได้ดีผมบอกไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกอีกหน่อยนะครับแถมอีกหน่อย สูตรใดก็ได้ครับ ที่พี่น้องอยากใส่ แต่ว่าพี่น้องรู้หรือยังว่าอ่าช่วงใดเออต้องใส่ปุ๋ยตัวนี้เออช่วงใดต้องใส่ปุ๋ยระเบิดหัวช่วงใดต้องอ่าใส่เพื่อเอาต้น ย้อนกลับไปเมืองนะครับเอาใบจักหน่อยใบจักหน่อย อยากใส่ให้มันเขียวอยากใส่ให้มันงาม เอาปุ๋ยไนโตรเจนที่มีไนโตรเจนสูงเออ นะครับ เอาปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงแต่ว่าบ่ให้ใส่เพียงอย่างเดียวเด้ให้ใส่ตัวอื่นไปนำแต่โดดตัวหน้าไว้ โดดตัวไนโตรเจนไว้ใส่ฟอสฟอรัสไปนำใส่อ่าโพแทสเซียมไปนำเออใส่ควบคู่กันไปถ้าเสริมเออถ้ารองถ้าเสริมบางตัวที่สามารถผสมลงไปนำกันได้ก็ใส่ไปเลยนะครับเออมึง อ่าฝนตกดินเปียกดินซุ่มหญ้าเกิดได้บาดเนี่ยจักหน่อยได้เอาหญ้าได้บาดเนี่ย เออกำลังสัตว์กำลังขึ้น นะครับใบเหลืองๆที่ว่ามันซีดมันสีร่วงนะครับมันใส่ธาตุอาหารไป อ่าประมาณหนึ่งนะครับมันก็สิ ถอดใบไม้ออกมาแล้วก็สร้างคลอโรฟิลล์สร้างความเขียวขึ้นมาแล้วก็เก็บอาหารนะครับก่อนที่ว่าสิเก็บอาหารพี่น้องไปเติมอาหารให้มันใส่เออเติมอาหารให้มันไป เอาให้มันโดดไปใส่แล้วก็ไปปรุงแสงแล้วก็ไป ใส่ในกระบวนการต่อไปสร้างใบสร้างอิหยังก็แล้วแต่เขานะครับเออใส่ได้เลย นะครับหลังจากที่ มันสำปะหลังฟื้นโตนะครับรอจากประมาณหนึ่ง มื้อเป็นต้นไปสามารถใส่ได้ นะครับ เออปุ๋ยสูตรที่ผมว่าคืออัตราที่เหมาะสมนะครับทุกช่วงอายุก็เป็นอัตราสองต่อหนึ่งต่อสามไนโตรเจนสองฟอสฟอรัสหนึ่ง สามก็คือโพแทสเซียมครับผม นี่ เอาอ่าทางใดบ่ทันได้ตกพี่น้องคอมเมนต์มาบอกเนี่ย เออบ้านใดยังบ่ทันได้มีฝนนะครับคอมเมนต์มาบอกเนี่ย เอออันนี้อยู่มุกดาหารตกไปแล้วก็ถือว่าตกแห้งทั้งตก ทั้งตกฝนทั้งลม อันลมนี่โตการอีหลี นะครับเดี๋ยวมันหน่อยผมก็สิเซิน นะครับ มันหน่อยเดี๋ยวก็สิเซินแล้วก็สิถอด ยอดมันหน่อยต้นมันบ่ใหญ่ดอกพี่น้องฟังแต่ซื่อเนี่ยมันหน่อย เนี่ยอันนี้ตอนนี้ก็ใหญ่โพดนะครับใหญ่โพดใหญ่โพด ใหญ่คักใหญ่แน่ เอาสรุปนะครับดินเปียกดินซุ่มนะครับเกิดจากฝนตก เออถ้าเกิดว่าลมแห้งนะครับอย่าสะฟ้าวใส่เออถ้าว่าต้นมันโยกมันเอ็นมันเอียงอย่าสะฟ้าวใส่อย่าไปดึงขึ้นเด็ดขาดเด้เขาเอียงแล้วคือเอียงเลยอย่าไปดึงขึ้นเด็ดขาดอย่าไปดึงขึ้นให้มันตรงครับ เออถ้าเกิดว่าลมเอียงเออว่าแม่นถ้าเกิดว่าลมแห้งต้นเอียงต้นเซ่ ให้เขาพักฟื้นก่อนหรือว่าถ้าฝนตกพอดีเออรู้สึกว่าดินเปียกลองขุดเบิ่งพี่น้องดินมันเปียกแห้งบ่ ขุดเบิ่งเออมันลงเลิกบ่ขุดเบิ่ง นี่คือแนวนี้เอา บ่ได้มีถุงมือบ่ได้อิหยังขี้ดินเขาปันเด็กน้อยขี้เล่นขี้ดินระบาดเนี่ย นะครับ ดินเปียกดินซุ่มแล้วใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกแห้ง รอก่อน รอให้เขาฟื้นโตก่อนเฮ็ดให้ดินมันซุ่มแห้งอาจถึงเลิกๆเลยให้มันซึมไปทางล่างพุ่น นะครับ เออ ใส่ได้เฮ็ดได้ไดบัดนี้สิใส่กบมือสิหว่านแล้วแต่พี่น้องครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับแนะนำว่าให้กบดีกว่า เป็นยังไงให้กบ รากหากินเขายังบ่ทันได้ออกครับทางเทิงเนี่ยถ้าเกิดว่าเปียกไปนานๆรากหากินเขาสิขึ้นเทิงเขาสิขึ้นมาหาธาตุอาหารแต่ช่วงนี้ธาตุอาหารอ่า อารากหาอาหารเขาสิอยู่ในดินอยู่กบไปดีกว่าครับ เสียดาย เงินไปซื้อปุ๋ยมาสิเอามาหว่านให้มันระเหยถิ่มบ่แม่น อย่าไปเฮ็ดแนวนั้นครับเออให้กบไปนะครับถ้าย้านมันสูญเสีย แนะนำว่าให้หาอ่า สิ่งที่เขามาจับธาตุอาหารไว้อย่างเช่น มูลสัตว์ผสมไปนำกัน หรือว่าสิใช้พวกอ่าเขาเรียกว่า กรดฮิวมิกที่เป็นผง เออเอามาคลุกให้เข้ากันแล้วก็หว่านเออบ่แม่นแล้วก็กลบไปในในดินเลยนะครับมีประมาณนี้นะครับเออพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มาได้นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอาจักหน่อยก็ใหญ่แล้วเรียนซุ่มแล้วบาดนี้ ไปก็ได้พี่น้องเด้อ